สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดในหัวข้อ ICD สิบ บทที่ หนึ่งถึงเก้า ค่ะ โดยเราจะเริ่มพูดที่ความหมายของ ICD สิบ และหลักการการให้รหัสคร่าวๆ ICD สิบ คือบัญชีจำแนกโรคระหว่างประเทศฉบับแก้ไขครั้งที่ สิบ โดยการจัดกลุ่มโรคของ ICD สิบ แบ่งได้หลายรูปแบบ เช่น การจัดกลุ่มโรคที่พบในมนุษย์มีหลายแบบ ตามอวัยวะที่เป็นโรค แบ่งตามลักษณะของโรคติดต่อหรือไม่ติดต่อ แบ่งตามสาเหตุของโรคเป็นต้น ระบบการจัดกลุ่ม ICD สิบ มีลักษณะเฉพาะตัว นั่นคือมีระบบการจัดกลุ่มหลายระบบมารวมกันอยู่ในรหัสชุดเดียว ซึ่งมีระบบการจัดกลุ่มโรคอยู่ในนั้นเป็น สี่ แบบซ้อนกันอยู่ หนึ่ง คือการจัดกลุ่มโรคตามลักษณะความต้องการใช้บริการและอื่น ๆ สอง คือการจัดกลุ่มโรคตามลักษณะของผู้ป่วย สาม คือการจัดกลุ่มโรคตามสาเหตุที่ทำให้เกิดโรค สี่ คือการจัดกลุ่มโรคตามตำแหน่งอวัยวะหรือระบบที่เป็นโรค และนี่เป็นรายละเอียดของการให้รหัสโรค ในส่วนของกลุ่มรหัสและกลุ่มสมาชิก ในกลุ่มรหัสที่มีสมาชิกให้ใช้รหัสสมาชิกกลุ่มเท่านั้น ห้ามใช้รหัสกลุ่มที่มีแถบสีดำ ถ้ามีแถบสีดำแสดงว่างดใช้ ส่วนในกลุ่มที่ไม่มีสมาชิกกลุ่ม ให้ใช้รหัสกลุ่มได้ กรณีนี้จะมีกรอบสี่เหลี่ยมล้อมเลขรหัสกลุ่ม แสดงว่าเป็นรหัสที่ใช้ได้ เหมือนตัวอย่างที่ได้ให้ไว้ และอีกกรณีอาจมีรหัสย่อยที่อาจถูกซ่อนไว้ คำที่ใช้ใน volume มีหลากหลาย เช่น คำว่า and ในชื่อรหัสมีความหมายว่า and หรือว่า or เช่น เอ สิบแปดจุดศูนย์ Tuberculosis of bone and joint มีความหมายครอบคลุมทั้ง Tuberculosis of bone Tuberculosis of joint และ Tuberculosis of bone and joint และนี่ก็เป็นคำที่ใช้ใน volume หนึ่งเช่นกันค่ะ ในส่วนของ morphology of neoplasm คือจะเป็นสัณฐานวิทยาเกี่ยวกับเนื้องอกหรือว่ามะเร็งค่ะ ซึ่งรายละเอียดจะอยู่ในบทเฉพาะตัวของเขาอีกครั้งค่ะ ดัชนีรหัสโรคและการบาดเจ็บเรียงรหัสตามลำดับตัวอักษร ตั้งแต่อักษร A จนถึง Z มีองค์ประกอบย่อยดังนี้ คือ หนึ่ง คำหลัก คำที่บอกว่าผู้ป่วยเป็นโรคอะไร ดัชนีค้นหาโรคทั่วไปจะทำเอาคำหลักของชื่อโรคต่างๆ มาเรียงตามตัวอักษร ตั้งแต่ A จนถึง Z พิมพ์ตัวอักษรหนา ส่วนคำขยายเป็นคำที่แสดงรายละเอียดของผู้ป่วยตามลักษณะต่างๆ และคำแนะนำเป็นคำแนะนำที่ให้เปลี่ยนคำค้นหาเป็นคำอื่นสำหรับเปิดดัชนีใหม่อีกครั้ง ในส่วนของคำชี้แนะ เช่นคำว่า C มีความหมายว่าเปลี่ยนคำหลักที่ใช้ให้เป็นคำอื่นค่ะ ตัวอย่างเช่น Cancerious C Neoplasm หรือ Malignant ก็คือเราจะไปต้องไปดูคำใหม่ เช่นคำว่าไปดูคำว่า Neoplasm หรือ Malignant นั่นเองค่ะ ส่วนแนวทางการค้นหารหัสโรคทั่วไปและการบาดเจ็บมีดังนี้ค่ะ องค์ประกอบโดยรวม ในส่วนของการที่ชื่อรหัสอาจไม่ตรงกับชื่อโรค บางโรคมีหลายชื่อ แต่ละคนอาจเรียกแตกต่างกันออกไป ซึ่งที่เป็นชื่อรหัสอาจไม่ตรงกับชื่อที่ถูกใช้เป็นการวินิจฉัย แต่มักหาได้จาก Index แต่เมื่อออกรหัสจะไม่ได้ชื่อโรคหรือภาวะที่วินิจฉัยกลับคืนมา เช่นตัวอย่างที่ได้แปะไว้ค่ะ
บางโรคใช้รหัสรวม รหัสที่มีความหมายครอบคลุมมากกว่าหนึ่งโรค แต่ละรหัสได้รวมโรคที่มีความชัดเจนในลักษณะโรคทุกโรคไว้ด้วยกัน เมื่อถอดรหัสจะได้ชื่อโรคเดิมกลับมาครบถ้วน บางรหัสเป็นรหัสกำกวม รหัสที่มีความหมายครอบคลุมโรคมากกว่าหนึ่งโรค แต่เมื่อถอดรหัสจะไม่ได้ชื่อโรคเดิมกลับมาครบ เป็นรหัสคุณภาพต่ำควรหลีกเลี่ยง การเติมเลขรหัสให้ครบถ้วน รหัสย่อยที่ซ่อนอยู่ บางครั้งรหัสในตำแหน่งที่ สี่ หรือ ห้า จะไม่ปรากฏอยู่ภายใต้รหัสกลุ่มนั้นๆ แต่จะมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำหน้าที่ชี้แนะรหัสตามตำแหน่งที่ สี่ หรือ ห้า มาต่อท้ายรหัส สาม ตัวแรกให้สมบูรณ์ เช่นหมวดเบาหวานเป็นต้นค่ะ หลักการจำแนกประเภทรหัสโรคจะมีดังนี้ค่ะ เช่น วินิจฉัยโรคหลัก วินิจฉัยโรคร่วม วินิจฉัยโรคแทรก และวินิจฉัยโรคอื่น ๆ ค่ะ บทที่หนึ่ง Certain Infectious and Parasitic Disease เอ ศูนย์ ศูนย์ ถึง บี เก้าเก้า ค่ะ
เอช ไอ วี Disease บี ยี่สิบ ถึง บี ยี่สิบสี่ มีหลักเกณฑ์การให้ดังนี้ ซึ่งแต่ละกรณีก็จะแตกต่างกันออกไป แต่มีข้อห้ามคือ ห้ามให้รหัสของ เอช ไอ วี มากกว่าหนึ่งระยะพร้อมกัน และไม่ควรให้ อาร์ เจ็ดสิบห้า และ แซด ยี่สิบเอ็ด เป็นรหัสการวินิจฉัยสำหรับผู้ป่วยใน ถ้าโรคหลักที่รับไว้เป็นโรคแทรกซ้อนของ เอช ไอ วี ให้รหัสกลุ่มนี้เป็นโรคหลัก แต่ถ้าโรคแทรกซ้อนนั้นไม่มีรหัสจำเพาะในกลุ่ม บี ยี่สิบ ถึง บี ยี่สิบสาม ให้ใช้รหัสของโรคแทรกซ้อนนั้นเป็นรหัสการวินิจฉัยร่วม นี่คือตัวอย่างเคสของผู้ป่วย เอช ไอ วี รับไว้เพื่อรักษา Disseminated Herpes Zoster ในส่วนของโรคเอดส์ร่วมกับโรคติดเชื้อฉวยโอกาสหลายชนิด หากให้รหัสและได้รหัสในกลุ่ม บี ยี่สิบ สอง รหัส ให้ใช้รหัส บี ยี่สิบจุดเจ็ด เป็นรหัสหลัก และให้รหัสโรคเหล่านั้นเพิ่มให้ครบถ้วน
สอง Neoplasm ซี ศูนย์ ศูนย์ ถึง ดี สี่สิบแปด องค์ประกอบสำคัญในการสรุปโรคมะเร็งมีดังนี้ค่ะ ตำแหน่งอวัยวะหรือระบบที่เกิดเนื้องอก โรคมะเร็งปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ลักษณะรูปร่างและพฤติกรรมของเนื้องอก และผู้ป่วยมารับการรักษาด้วยเรื่องอะไร การให้รหัสโรคกรณีผู้ป่วยเนื้องอกและมะเร็งจะมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนกับการให้รหัสโรคในโรคอื่นๆ ใช้ระบบรหัสสองระบบร่วมกันคือรหัส ICD สิบ และ ไอ ซี ดี โอ รหัส ไอ ซี ดี โอ จะเน้นบอกลักษณะเซลล์ที่พบในก้อนเนื้องอกหรือมะเร็งของผู้ป่วยเป็นหลัก จึงสามารถนำมาใช้ในการเสริมให้รหัสได้
คำว่า Cancer เป็นคำกำกวม อาจใช้ได้กับทั้ง ห้า กลุ่ม แม้ว่าจะไม่ค่อยใช้กับเนื้องอกร้ายทางโลหิตวิทยา ส่วนคำว่า Carcinoma หมายถึงเนื้องอกร้ายที่เกิดจากเซลล์บุผิว ส่วนคำว่า Carcinoma in situ หมายถึงเนื้องอกร้ายของเซลล์บุผิวหนังที่ยังไม่มีการรุกรานผ่านเนื้อเยื่อพื้นฐานลงมายังเนื้อเยื่อปกติ การให้รหัสเนื้องอกและมะเร็งจึงต้องทำความเข้าใจคำวินิจฉัยโรคให้ดี เพื่อเข้าใจว่าผู้ป่วยเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งชนิดใด ตำแหน่งอวัยวะใด และลักษณะเซลล์ใดแบ่งคำออกเป็น สาม แบบ ที่มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ และนี่คือเคสตัวอย่างคือโรค Liver Tumor ที่มีทั้งการวินิจฉัยและการให้รหัสโรคค่ะ บทที่ สาม จะเป็นเกี่ยวกับเลือดและอวัยวะการสร้างเลือด
ทรอมโบฟิเลีย เป็นภาวะที่มีความผิดปกติของการแข็งตัวของเลือด เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดทรอมโบซิส ส่วนใหญ่เป็นแต่กำเนิดเรียกว่า Primary Thrombophilia ให้รหัสในกลุ่ม ดี หกสิบห้า ถึง ดี หกสิบเก้า ตามชนิดของ Coagulation Defect ที่แพทย์วินิจฉัย ถ้าหากแพทย์ไม่ระบุชนิดให้ใช้รหัส ดี หกสิบแปดจุดเก้า Coagulation Defect Unspecified
ต่อไปเป็นบทที่ สี่ จะเกี่ยวกับระบบต่อมไร้ท่อค่ะ จะอยู่ในช่วงรหัสที่ อี ศูนย์ ศูนย์ ถึง อี เก้าสิบ โรคที่เรายกตัวอย่างมาวันนี้คือ Thyroid Emergency หรือว่าไทรอยด์เป็นพิษนั่นเองค่ะ เป็นภาวะต่อมไทรอยด์ที่ทำงานผิดปกติรุนแรงจนทำให้เกิดภาวะฉุกเฉิน ต้องการรักษาอย่างเร่งด่วน ได้แก่ หนึ่ง Myxedema Coma แพทย์วินิจฉัยจากอาการและก็การแสดงอย่างชัดเจนของภาวะไฮโปไทรอยดิซึมร่วมกับการหมดสติตรวจพบอุณหภูมิต่ำ หายใจช้า ระดับโซเดียมในเลือดต่ำ สอง Thyroid Storm หรือ Thyroid Crisis แต่ในข้อนี้จะแตกต่างจากข้อแรกคือ มีไข้สูง กระสับกระส่าย กระวนกระวาย ท้องเสีย คลื่นไส้ อาเจียน หัวใจเต้นเร็วมาก และผิดจังหวะ หัวใจล้มเหลว ตัวเหลือง ตาเหลือง จนกระทั่งหมดสติในที่สุด แพทย์เลยวินิจฉัยภาวะ Thyroid Emergency เป็นการวินิจฉัยหลัก และวินิจฉัยโรคของต่อมไทรอยด์ เช่น Hypothyroidism from Hashimoto Thyroiditis เป็นการวินิจฉัยร่วม ในส่วนของเคสนี้เราจะใช้คำหลักในการค้นหาคือ Thyroid Crisis ซึ่งอาการของผู้ป่วยเคสนี้ตรงกับ Thyroid Crisis เลยใช้คำนี้เป็นคำค้นหาหลัก ในส่วนของการค้นหารหัสของคำหลักคำนี้คือ หนึ่ง เปิดเล่ม Index ไปที่ตัว C ค้นหาคำว่า Crisis และ เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีคำขยายคือคำว่าไทรอยด์และจะได้รหัส Final Code คือ อี ศูนย์ ห้า จุด ห้า ในส่วนของโรคร่วมของเคสนี้คือ Graves' Disease เหตุผลที่เลือกมาเป็นโรคร่วมเพราะว่าผู้ป่วยเคยมีประวัติอดีตเป็นโรคนี้มาก่อน ในส่วนของการค้นหารหัสของโรคร่วมที่มีชื่อว่า Graves' Disease นี้ เราจะใช้คำค้นหาหลักคือคำว่า Graves คือไปที่ Index ตรงตัว G และหาคำว่า Graves ในคำคำนี้จะไม่มีคำขยายจะได้คำตรงตัวเลยคือ Graves Disease รหัส Final Code คือจะเป็น อี ศูนย์ ห้า จุด ศูนย์ ตรงตัวเลยค่ะ บทที่ ห้า จะพูดถึงเกี่ยวกับโรคทางจิตและโรคทางพฤติกรรมที่มีความผิดปกติ
รหัสจะอยู่ในกลุ่ม เอฟ ศูนย์ ศูนย์ ถึง เอฟ ศูนย์ สาม ค่ะ Dementia หมายถึงภาวะสมองเสื่อม แพทย์วินิจฉัยจากการตรวจพบว่ามีการลดลงจากระดับเดิมอย่างชัดเจนในด้านต่างๆ อย่างน้อยหนึ่งด้าน เช่น ความจำ การตัดสินใจ และการแก้ปัญหา Dementia เกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น หนึ่ง Alzheimer's disease ส่วนใหญ่พบในผู้สูงอายุ ถ้ามีอาการหลังอายุ หกสิบห้า ปี ให้แพทย์วินิจฉัยว่า Alzheimer's disease with late onset แต่ถ้ามีอาการก่อนอายุ หกสิบห้า ปี ให้แพทย์วินิจฉัยว่า Alzheimer's disease with early onset ในกลุ่มอาการหลังนี้ Vascular dementia เกิดในผู้ป่วยที่เคยเป็นสโตรกมาก่อน ตรวจภาพรังสีของสมองพบลักษณะของ infarction โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยที่มีปัจจัยเสี่ยงหรือมีภาวะอื่นร่วมด้วย และโรคอื่นๆ เช่น Pick disease Parkinson disease เอช ไอ วี disease เป็นต้น ถ้าไม่พบสาเหตุที่ชัดเจนให้แพทย์วินิจฉัยเป็น Unspecified Dementia หรือ Presenile Dementia Delirium แพทย์วินิจฉัยภาวะ Delirium หรือว่าอาการเพ้อจากผู้ป่วยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของระดับการตระหนักรู้ร่วมกับมีความสามารถในการบังคับ จดจ่อ หันเหและความใส่ใจลดลง อาการเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ และมักเปลี่ยนแปลงขึ้นในระหว่างวัน แพทย์ควรวินิจฉัยด้วยภาวะ Delirium นั้นเกิดในผู้ป่วยที่มีภาวะ Dementia อยู่ก่อนหรือไม่ ให้รหัสในกลุ่ม เอฟ ศูนย์ ห้า ตามที่แพทย์วินิจฉัย หก โรคเกี่ยวกับระบบประสาท จี ศูนย์ ศูนย์ ถึง จี เก้าสิบเก้า Polyneuropathy หมายถึงโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเส้นประสาทส่วนปลาย ผู้ป่วยมาด้วยอาการชา บางครั้งพบร่วมกับอาการอ่อนแรง มักเป็นทั้งสองข้างเท่าๆกัน เกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น กรรมพันธุ์ เนื้องอก ยา และสุรา เป็นต้นค่ะ
ขั้นตอนการหารหัสคือ หนึ่ง คือต้องหาสาเหตุหลักก่อนที่เป็นโรคต้นเหตุ จากเคสนี้พบว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งปอด จึงให้รหัสเป็น ซี สามสิบสี่จุดเก้า พร้อมกับรหัส Danger ต่อมาจึงหาภาวะที่เกิดจากโรคหลัก พบว่าเกิด polyneuropathy จากโรคมะเร็ง ใช้รหัส จี หกสิบสามจุดหนึ่ง และมีเครื่องหมาย italic ใช้กับอาการหรือภาวะที่เป็นผลจากโรคหลัก และโรคหลักและโรคร่วมของเคสนี้ ต้องเขียนคู่กันเพราะมีเครื่องหมาย Danger และ italic สรุปคือผู้ป่วยรายนี้มี polyneuropathy secondary to lung cancer หรือในภาษาไทยแปลว่า ภาวะเส้นประสาทส่วนปลายหลายเส้นผิดปกติเนื่องจากมะเร็งปอด บทที่เจ็ดจะเป็นเกี่ยวกับดวงตาและอวัยวะเคียงลูกตา โรคที่ยกมาในวันนี้คือโรคอะพาเคียหรือว่าภาวะที่ไม่มีเลนตาค่ะ ซึ่งเกิดได้จากการได้รับบาดเจ็บหรือว่าได้รับการผ่าตัดเอาเลนตาออก แต่ยังไม่ได้ใส่เลนตาเทียม เมื่อผู้ป่วยมารับการผ่าตัดใส่เลนตาเทียมในภายหลัง แพทย์ควรให้การวินิจฉัยหลักว่าอะพาเคียพร้อมระบุสาเหตุของภาวะอะพาเคีย แต่ถ้าแพทย์วินิจฉัยว่าอะพาเคียโดยไม่ระบุสาเหตุ ให้รหัส เอช ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ อะพาเคีย แต่ถ้าแพทย์ระบุสาเหตุว่าเกิดจากการผ่าตัดเอาเลนตาออก ให้เพิ่มรหัสเป็น เอช ห้าสิบเก้าจุดแปด
ส่วนการเปิดหารหัส สามารถเปิดหาคำว่าอะพาเคียได้เลย ซึ่งเป็นคำลงตัว จะได้รหัสเป็น เอช ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ ส่วนโรคร่วมที่ได้ เอช ห้าสิบเก้าจุดแปด เพราะว่าแพทย์ได้ระบุสาเหตุการผ่าตัดเอาเลนตาออกค่ะ บทที่แปด หูและปุ่มกระดูกกกหู Hearing loss หมายถึง การได้ยินลดลงหรือการสูญเสียการได้ยินแบ่งออกเป็น หนึ่ง เกิดจากการนำเสียงผิดปกติที่ขัดขวางการส่งผ่านคลื่นเสียงเข้าสู่หูชั้นใน เกิดจากความผิดปกติของหูชั้นนอกและหูชั้นกลางแบ่งเป็น โรคของหูชั้นนอก โรคของเยื่อแก้วหู โรคของหูชั้นกลาง สอง เกิดจากความผิดปกติของหูชั้นใน และเส้นประสาทรับเสียงทำให้สูญเสียการได้ยินมากกว่า สามสิบ เดซิเบล ในเสียงที่มีความถี่ สาม ความถี่ติดต่อกันจากการวัดด้วยออดิโอมิเตอร์อาจเกิดจากพยาธิสภาพของหูชั้นใน เส้นประสาทสมองคู่ที่ แปด หรือระบบสมองส่วนกลางสาเหตุที่พบบ่อยเช่น การติดเชื้อแบคทีเรีย การติดเชื้อไวรัส เป็นต้นค่ะ ให้รหัสของสาเหตุที่ทำให้เกิดการได้ยินลดลงหรือสูญเสียการได้ยิน เป็นรหัสการวินิจฉัยหลักและให้รหัสในกลุ่ม เอช เก้าสิบ เป็นรหัสการวินิจฉัยร่วม ขั้นตอนการหารหัส จากคำว่า Otosclerosis เปิดใน Index พบคำว่า Otosclerosis และไปคำว่า Involving oval window และไปคำขยายที่คำว่า Non-obliterative จะได้รหัส เอช แปดสิบจุดศูนย์ และไปตรวจสอบใน Tubularis การหาวินิจฉัยโรคร่วม เปิดใน Index ไปคำหลักที่คำว่า Hearing loss และคำขยายที่คำว่า Conductive และไปคำขยายที่คำว่า Unilateral อีกหนึ่งครั้ง จะได้รหัส เอช เก้าสิบจุดสี่ Conductive Hearing Loss Unilateral with Unrestricted Hearing on the Contralateral Side
บทที่ เก้า จะเป็นเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดค่ะ Varicose vein เป็นการโป่งพองและหงิกงอของหลอดเลือด ถ้าพบมากที่สุดคือจะเป็นที่ขา แต่ก็ใช่ว่าจะไม่พบที่อวัยวะอื่น เป็นความผิดปกติของ superficial vein ของผิวหนังบริเวณขา เกิดจากความผิดปกติของ valves ของ saphenous vein ผนังหลอดเลือดดำที่ไม่แข็งแรงและความดันในหลอดเลือดสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะยืน ทำให้มีอาการปวด แพทย์วินิจฉัยว่า gastric varices จากการส่องกล้องตรวจในกระเพาะอาหารพบหลอดเลือดขอด ในผู้ป่วย portal hypertension และควรระบุว่ามีเลือดออกหรือไม่ ให้รหัสที่เหมาะสมในกลุ่ม ไอ แปดสิบสาม และเครื่องหมาย point dash Varicose vein of lower extremity so ไอ แปดสิบหก point dash Varicose vein of outer side ตามการวินิจฉัยของแพทย์ ถ้าแพทย์วินิจฉัยว่ามีเลือดออกจาก gastric varices ในผู้ป่วยโรคตับแข็ง ให้ใช้รหัส ไอ แปดสิบหกจุดสี่ศูนย์ Gastric varices with bleeding เป็นรหัสการวินิจฉัยหลักและให้รหัส เค เจ็ดสิบสี่จุดหก Other and unspecified cirrhosis of liver เป็นรหัสการวินิจฉัยร่วม แต่ถ้าแพทย์วินิจฉัยว่าเป็น gastric varices ที่ไม่มีเลือดออก หรือไม่ระบุว่ามีเลือดออก หรือในผู้ป่วยตับแข็งให้ใช้รหัส เค เจ็ดสิบสี่จุดหก Other and unspecified cirrhosis of liver เป็นรหัสการวินิจฉัยหลัก และใช้รหัส หนึ่งแปดหกจุดสี่เก้า Gastric varices without bleeding just can วินิจฉัยร่วม